บ สวัสดีค่ะ ร้องเพลงตัวเองไม่ได้ต้องร้องเพลงคนอื่น จริงสิ สวัสดีนะคะ ค่ะ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือเออ เขาเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชะเฟืองเรืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำย้อนย่อ กันเกลียวกลาวเออ ด้วยข้าสาวิไล พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเคินจังแต่ขนังภูมิใจ อนิจจา ข้า ไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา น้ำดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นางดาวเรืองดอนให้หนุ่มแซวมา เออ เรียกอีมา ดาวโรย ต้องขอร้องเพลงของคุณพุ่มพวงนะคะบางทีลิขสิทธิ์เราเนี่ย ไม่สามารถจะร้องเพลงตัวเองได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจกันนะที่ตรงนี้แล้วก็แฟนๆที่อยู่ทางบ้านช่วยบริจาคกันมาด้วยนะคะคนไทยไม่ต้องทิ้งกันเนาะ พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเคินจังแต่ขนังภูมิใจ อนิจจา ข้า ไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา น้ำดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นางดาวเรืองดอนให้หนุ่มแซวมา เออ เรียกอีมา ดาวโร ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่นั่งเป็นกำลังแรงใจกันเนาะศิลปินกันอีกมากมายเลยนะคะขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ส่งใจไปให้พวกเราพี่น้องคนไทยด้วยกันทางภาคเหนือนะคะจริงๆแล้วอาจารย์ก็เป็นคนสุโขทัยค่อนข้างไปอยู่ทางสวรรคโลกโน้นนะคะก็ไม่ไกลไม่ไกลจะภาคไหนก็เราก็พี่น้องกันยามเดือดร้อนเราก็จะเห็นกันตรงนี้นะคะเราจะทิ้งกันนะ <laughs> ถ้าเราทิ้งกันเราแย่เลยเนาะทุกท่านพอเข้าไปดูแล้วสงสารมันท่านติดอยู่บนหลังคามั่งอะไรมั่งไม่ได้ทานข้าวเนาะอ่ะใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องเป็นเพลงแม่พึ่งเขา เอออ่ะ อ่ะใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะ ปกติต้องดูคอมนะพี่คอมไม่มีก็ต้องเล่นกันสดๆอ่ะ ช่วยร้องด้วยเดี๋ยว ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 แล้วเข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิเอ้า ช่วยร้องด้วยเดี๋ยว เพราะมันมีหลายเวอร์ชัน หากว่าคุณรักปากดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะริรักษาต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 แล้วเข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 แล้วเข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิอ่ะช่วยกันดูเนื้อด้วยนะฮู้เฮ้อ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิดคิดว่ากินเมื่อไรจะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 แล้วเข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 แล้วเข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิเธอไม่รู้เวอร์ชันของ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขอบคุณค่ะโอ้โหผ่านไปด้วยดีดีนะทุกคนได้มีติ๊กคนข้างล่างช่วยร้องช่วยมองปากกันไปนะคะต้องกราบขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณทุกทุกท่านเลยทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทั่วโลกนะคะเราขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตไปด้วยดีเนาะก็พวกเราอยู่ตรงนี้ก็ช่วยส่งกำลังใจไปเยอะอยากบริจาคมาดูตามช่องทางที่จะบริจาคช่วยกันได้คนละเล็กละน้อยสิบยี่สิบบาทร่วมทุกๆคนก็คงจะได้ช่วยเหลือกันได้เนาะขอทุกท่านมีความสุขมากๆในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวพบกับศิลปินท่านต่อไปขอให้ความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ